เราถือ
ผมนายชัยชาติวรรณเอาครับ
เพชร ความ
ก็ เวลาว่างก็ปลูกผักสวนครัว บริเวณบ้าน เพื่อได้เก็บเกี่ยวมากินเองแล้วก็ ส่วนเหลือก็พอได้ แจกจ่ายเพื่อนบ้านครับ
นะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างครับผักกี่ชนิดตรงนี้เห็นตรงหน้านี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ขมิ้นครับ
มีขมิ้นนะครับมีข้างล่างโน้นจะเป็น
อันล่างออดิต
อันนี้อ่อน
ออดิบนะครับ
อันนี้ก็มะเขือ
ซึ่งใบลา
มะเขือนะครับ
เขือ
ครับ
ใบลา
ใบล่านะครับอยู่ติดกันเลยนะครับ
มีตะไคร้
มีตะไคร้นะครับตรงนี้
ตะไคร้ครับ
ไคร้ที่มันน้นด่างพืชที่ร้อยพาไปเลยกันก็ต้องเป็นที่เรียกเขาอ่ะ
ครับ เดี๋ยวว่าตอนนี้จะเป็น
นี่อันนี้เป็น
หลานจืดนะ
หลานจืดครับหลานจืด
แก
หลานจืดนี่คือว่า แก้พิษ คือว่า ทุกพิษทุกไรนี่คือว่าแก้ได้ครับ
ครับ โอเคมีสรรพคุณแก้พิษนะครับ
ครับแก้พิษครับ
นอกจาก สมุนไพรแล้วก็จะมีนะว่ากับมีกล้วยใช่ไหมครับลังกำลังมีกล้วยเนี่ยเจิมจอกเครือแล้วนะครับปลูกไว้ไกล ต้นทุเรียนนะครับ นอกจาก
ต้น
ข้างหน้า
ข้างล่างนู้นก็เป็นแตงกวาครับ
เดี๋ยวพาไปชมสักนิดกับข้างล่างเราเป็นอะไร ครับ อันนี้ก็ จะเป็นแตงกวานะครับ
นี่ก็เป็นแตงกวา
ต้องฝากฟัง
ข้างล่างนู้นก็แตงกวา
นะครับนี่
ข้างล่าง
จะมีสองรุ่นด้วยกันนะครับ ตรงนี้ผลเม็ดรุ่นนี้นี่ก็ข้างล่างนู้นรุ่นนู้นมาต่อแทนเนาะ
ครับ
ครับมีแต่
ถ้าพอรุ่นนี้มันหลานมันต้นหลานพอดีซึ่งก็รุ่นนู้นก็แกะได้
ครับ
ไม่เหลา
ครับ
ซึ่งพอไอ้รุ่นกลางล่างนู้นต้นหลานก็รุ่นนี้ก็ได้เก็บได้มันได้ต่อเนื่องครับ
และต่อเนื่องครับได้กินบริโภคได้ทั้งปีนะครับ
ครับ
แต่เห็นว่ามีทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ฝั่งซ้าย ของผีซึ่งฝั่งขวานะครับ ก็มีเหมือนกัน ตรงนู้นจะเป็นคางนะครับ ซึ่งก็มีต้นขนุน รุ่นนี้รุ่นผมแม้จากรุ่นนี้ข้างล่างนู้นจะมีรุ่นล่าสุดรุ่นไม่เดี๋ยวปลูกจะให้ผลผลิต ต่อเนื่องนะครับ หลังจากส่งข้างไกลข้างเรือนนี้แล้วจะข้างล่างนู้นเดี๋ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกไม่นานครับอาจจะเก็บเกี่ยวผลผลิต
ครับ
นะครับ กับตรงนี้เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารครับที่นี้ บ้านหลงเล็กครับหมู่หนึ่ง อำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีครับ